วันนี้ก็จะพา มา หาหญ้าหาฟาง ให้กินกัน แล้วก็จังหวะที่กำลังเดินหาหญ้าอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ จะมี อะไรให้ฟังเติมพาง แล้วฟังกันนะ
โทษนะครับพี่โจยังมีคนคิดว่าที่มี600เคสที่จะฟ้องครับเขายังพูดประมาณว่า เหมือนว่าฟ้องเยอะแล้วพี่โจจะมีผลประโยชน์กับคดีที่ฟ้องเยอะๆอะไรแบบเนี้ยยิ่งฟ้องเยอะยิ่งได้เยอะไอ้คนพวกนี้มันมีความคิดยังไงเนี่ย
ก็ เขาพูดในสิ่งที่ตัวเขาเป็น คนเรามักจะพูดในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ได้หมายความว่าพี่เป็นแต่คือตัวเขาเป็น
อืม
แล้วแน่จริงอ่ะ กล้าจริงอ่ะเอ่ยชื่อมันเลย อย่ามาหลบ อย่ามาแอบเพราะบริบทถ้ามันโดนมันก็คือโดน ถ้าบริบทมันสามารถรู้ตัวว่าคือใครคุณก็โดนต่อให้คุณไม่เอ่ยชื่อ ใครเจอพวกนี้แคปมาให้พี่หมดพี่มีทีมปีกฟีนิกซ์แล้วหาอัตลักษณ์เก่งมาก ไม่กลัวแล้วตอนนี้พี่ไม่กลัวใครแล้วเป็นพยัคฆ์ติดปีกแล้วอ่ะ เป็นปีกฟีนิกซ์สองข้างให้น้องเลยอ่ะให้น้องทะยานเลยตอนนี้เก่งโคตรทีมปีกฟีนิกซ์
หนึ่ง บอกว่าตัวเองไม่ได้อะไรจากการ ฟ้อง600คดี สอง บอกว่า ตัวเองเป็น พยัคฆ ติดปีก เป็นทีมฟีนิกซ์ต้องแยกก่อนว่าพยัคฆ์มันคือเสือโคร่ง ส่วนฟีนิกซ์มันคือนกในตำนาน ในนิยาย จากนั้นแล้วรูปภาพที่มาแสดงมันจะกลายเป็นนกฟีนิกซ์ไม่ได้มันต้องเป็นเสือโคร่ง ดังนั้นทีมนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นทีม เสือ ไม่ใช่ มันต้องเป็นทีม พยัคฆ ฟีนิกซ์ ก็ต้องเอารูปเสือมาติดปีก ประมาณนั้น แต่มันก็ดูแปลกๆไปนะ สารพัดสัตว์มาผสมกัน แถม สารพัดสัตว์มาติดปีกอีก ดีไม่ต้องกลัวใคร
อันนี้กามินหรือว่า นักเวท
นาตาชา
ทำไมมีของซ่อนไว้เยอะจัง
ไม่บอก
โอเค
ถึงเวลาจะรู้เอง
ถึงเวลาจะรู้เอง
กามิน กามินไปเจอเคล็ดลับวิชาจากฮอกวอตส์มาหรือเปล่าพี่โจโจ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกเราจะไม่มีทางเดาถูกเลย ไม่มีทางเดาถูก แต่ถ้าเรื่องนี้ออกมาเมื่อไหร่ ทุกคนจะนึกถึงคำที่ใครคนหนึ่งเคยเขียนไว้
ว่า
ฟังพ่อโจ
อืม
เขาถึงต้องฟ้องพี่ แต่ มันสายไปเสียแล้ว
พี่โอมเป็นคนที่ชอบ อ่านนิยายพวกนิยายดราม่าหรือว่าดู พวกดราม่า หนังแนวดราม่าแฟนตาซีอะไรพวกเนี้ยนะแต่จะไม่ค่อยแบบเอามาจินตนาการสร้างเรื่องสร้างนู่นสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นให้วุ่นวายชีวิตเรานะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้คือไม่รู้จะจบลงยังไงก็ปีนต้นไม้มาเล่นให้มันจบคลิปไป มันไม่มีสาระอะไรต้องสนใจมันนะ ก็อย่าสนใจมันเลย